แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวสวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ผมให้ไปก็จะเป็นแผนนี้นะใน Telegram นะครับ เป็นแผนนี้นะฮะ ก็ให้ sell นะครับจากประมาณช่วง2450นะครับ2449 2450เนาะ หลังจากนั้นนะฮะกราฟราคาก็ได้ร่วงลงมานะฮะ ตามนี้เลย นะ ก็ TP ไปเนาะก็มีแผนเดียวนะฮะที่ผมให้ไปนะครับ ก็หวังว่าหลายๆท่านที่อยู่ใน Telegram นะฮะก็น่าจะบวกไปเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันนะครับว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะ มีแนวโน้มปรับตัวไปทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ ก็ในจุดนี้ช่วงหลังข่าวเนาะผมก็มีแผนเทรดใน live trade นะครับตรงนี้1ออเดอร์นะครับ ก่อนที่ราคาเนี่ยจะทุบลงไปยาวเลยเนาะ เดี๋ยวผมขอลบทุกอย่างออกไปก่อนนะเคลียร์กราฟโล่งๆเลยเมื่อเช้ากราฟลงไวนะฮะตอนแรกก็ว่าจะให้ sell โซนนี้นะครับ เป็นโซน fair value gap นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วนะต้องวางแผนใหม่แล้ว โอเคมากราฟโล่งๆเลยนะฮะ ถ้าเรามองภาพใหญ่เนี่ย ของ H1 นะครับ1ชั่วโมงนะครับ1ชั่วโมงเนี่ย กราฟนะครับเบรกโครงสร้างลงมานะฮะ กราฟเบรกโครงสร้างนะครับจุดนี้นะฮะที่กราฟ reject เนื่องจากว่ากราฟเนี่ย เขาได้ test demand ชุดนี้นะครับ ถ้าเห็นชัดเลยก็ ของ M30 นะครับประมาณนี้ แล้วก็มี demand อีกหนึ่งตัวนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมตีเป็นเส้นนะครับ ราคาตามนี้นะฮะ2403 2412นะฮะแล้วก็2391 2303นะครับ อันนี้เป็นโซน demand นี้นะครับ reject ราคาได้ 3,000 กว่าจุดเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้กราฟเนี่ยก็ยังอยู่เหนือ demand อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู time frame ที่เล็กกว่านี้นะครับ ว่าเราจะเทรดยังไงได้บ้างนะครับ จุดนี้นะฮะกราฟราคาล่าสุดเนี่ยกราฟ ทำโครงสร้างขึ้นนะครับทำโครงสร้างขึ้นแล้วก็เบรกโครงสร้างลงนะครับ เบรกโครงสร้างลงแบบนี้ ถ้าเราดู time frame ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยหมายความว่ากราฟเนี่ย ตรงนี้นะครับเขา มีการย่อแล้วนะครับ ก็คือกราฟ CHoCH โครงสร้างของ time frame ใหญ่นะครับ แล้วก็ rebound ขึ้นไป โซนพรีเมียมนะครับ แล้วก็พักตัวลงมานะฮะเพราะฉะนั้นจุดนี้นะครับ ใน time frame เล็กเนี่ย ก็ได้เสียโครงสร้าง รอบ rebound ชุดนี้แล้วนะครับ เบรกลงมา เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาจุด sell ต่อไปนะครับ จุด sell เนี่ยกราฟอาจจะมีการย่อขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ แล้ว sell ลงไป นะครับ เบื้องต้นเนี่ยอาจจะมอง demand เดิมก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากราฟ ลงไปต่อนะครับ ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวลงไปต่อเบรกได้นะครับ เราจะ follow sell ลงไป demand ถัดไปนะครับ ประมาณนี้ ถ้า break demand ได้ก็อาจจะเล่น break retest ก็ได้นะครับ break retest ลงไป demand ด้านล่างนะครับ ลงมา demand ด้านล่างแล้ว เราต้องดูสัญญาณกลับตัวอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะมีการฟอร์มตัวแล้ว ย่อ นะครับ แต่ย่อขนาดไหนอันนี้ไม่ทราบนะครับ ต้องรอกราฟหน้างาน ถ้าเกิดว่าเบรกลงไปต่อก็จะเป็นการทำ new low ประมาณนี้นะครับ ต้องรอกราฟย่อนะ ถ้า ไม่ย่อผมก็จะไม่มีจุดเข้า sell นะครับปล่อยให้กราฟลงไปเลย เพราะว่าเราพลาดจุดที่ ดีๆไปแล้วนะครับ จุดด้านบนเนาะ ถ้าลงไปเลยเรารอฟอร์มตัวใน demand นี้นะครับ ถ้ามี confirm ภายใน demand นี้เราต้องเข้าเทรดก่อนนะครับ เพราะกราฟราคาเนี่ยอาจจะลงมาเก็บโซนนี้เพิ่มนะครับแต่ถ้าเบรกได้ก็เล่น break retest ก็ดูไปตามหน้างานนะครับ ว่ากราฟเนี่ย เขา เคลื่อนที่แบบไหนนะครับ ตรงนี้เขาย่อไปที่ไหนได้บ้างนะครับ ย่อไปที่ไหนได้บ้าง ก็จะมีโซนนี้1โซนนะครับ แล้วก็โซนต่อไปก็จะเป็น โซนนี้เลย นะครับ เราย่อขึ้นมา มี confirm sell นะครับ แล้วก็โซนด้านบนนะฮะ อันนี้ผมลงคลิปไปไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่านะครับ สองโซนนี้เนาะ ถ้าลงคลิปไปแล้วถ้าไม่ทันนะครับ ก็ไปรอโซนด้านล่างนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเขาลงมาแล้วขึ้นไปต่อเลยเนี่ย ไปที่ไหนได้บ้าง เราก็ต้องหาเป้าขึ้นถัดไปแล้วนะครับ เป้าขึ้นถัดไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ 2464 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งโซนก็จะเป็นช่วงตรงนี้นะครับ ก็เป็น hidden supply นะฮะ ที่กราฟราคาเนี่ยเขายังไม่ได้ test นะฮะจะทำกรอบสีเทาไว้นะครับ รอ confirm นะครับ เข้ามาแล้วถ้ามี confirm ภายในโซนนะฮะเราสามารถเข้าเทรดได้นะครับ ก็คือเรามอง sell ไว้ก่อนตรงนี้นะครับ เรามอง sell เนื่องจากว่ากราฟเนี่ยเขา break low นี้ลงมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟขึ้นไปถึงโซน supply นี้ได้นะครับ แสดงว่า รอบก่อนเนี่ยเขาขึ้นมาปิดแค่ fair value gap นะครับ แล้วลงรอบนี้อาจจะมาใช้ supply ก็ได้นะครับ ยังไงดูกราฟหน้างานอีกทีหนึ่งกราฟขึ้นมาแล้วนะครับ เราต้องดูสัญญาณกลับตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนในวันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมมีอัปเดตโซนเพิ่มเติมเดี๋ยวจะไปส่งให้ใน Telegram เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับลิงก์ Telegram นะครับ จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ